1.17 มีอัปเดตมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Lush Cave Amethyst แพะ หินงอกหินย้อย Deepslate แร่เปลี่ยน texture หรือไม่ว่าจะเป็น Deep Dark และก็ Warden และอื่นๆอีกมากมาย แต่วันนี้เนี่ย เราจะมาสำรวจกัน ไหนมาดูซิมันใบบัวเหรอ ว้าว เหมือนใบบัวนี้จะยืนได้แค่ 1.5 วิ ตกน้ำเลย แต่ไม่เป็นไรในเมื่อเราตกน้ำแล้ว เราไปว่ายน้ำดีกว่าลาลาลาว้าว ดูสิ น่ารักมากเลยอ่ะ เหมือนจะชื่อ Axolotl นะ ไม่รู้ชอบกินอะไร เอานี่ไปไหม Tropical Fish ขอบคุณครับ เราจะช่วยคุณต่อเมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือ โอเคเลย จริงๆฉันมี Tropical Fish จริงๆ อยากไปทำอควาเรียม แต่ว่า ให้พวกนี้กินดีกว่า ขอบคุณครับ 10 นาทีต่อมา วันนี้เราจะเจอ Amethyst ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่นะเผลอเหยียบสกัดเซนเซอร์มีเสียงด้วยอ่ะ ใครมาปลุกฉันเนี่ย ต้องไปดูหน่อยแล้ว นั่นมัน Warden นะ เหมือนมันจะตาบอด มัน <laughs> ไม่ได้ยินเราหรอก เฮ้ย วิ่งมีเสียง เออ มันได้ยินด้วย จะไปไหน หนีก่อนแล้ว เอ้ย ทำไงดี โอ้ย ถึงแม่น้ำใหญ่มากอะ่ะ เอ้ย มาปลุกฉันเหรอ ตายซะ ย่า ชิง คุณปาโต้ครับ คุณหนีไปก่อนครับ ขอบใจมากนะ Axolotl เพื่อนๆ มาเลย ฉันกับน้องสาวฉันจะ combo ไปก่อน ชิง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 เฮ้ยโหดมากนะ เจอนี่ไป ลูกถีบพิฆาต จะถีบอะไร ชึบมอบตัวติงกะเออขอบใจมากนะ ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ย ถีบผิดที่เลย เจอนี่ไปหน่อยเป็นไง เฮ้ย รับทัน ปล่อยเพื่อนฉันนะ เออเฮ้ย ต้องใช้จิตสัมผัสพิเศษของ Axolotl เหมือนว่าถ้าเราจัดการแกนกลางของ Warden ได้เนี่ย Warden มันก็จะตายงั้นเหรอ โอเค ทุกคน ถ้าเราโจมตีไปที่แกนกลางของ Warden มันก็จะตาย รับทราบครับ เฮ้ย หลบได้ เฮ้ย หลบได้อีกแล้ว แถมจับแล้วด้วย ปล่อยเพื่อนฉันนะแขนขาดเลย เดี๋ยวผมปิดฉากเองครับ เฮ้ย น้องชาย ระวัง มาพิฆาต เออ กล้าทำน้องชายฉันเหรอ ท่าไม้ตาย โจมตี 128 ครั้ง ชิง ไม่ เย้ พวกเราจัดการ Warden ได้แล้ว พวกเราชนะ เย้ 10 นาทีต่อมา เรื่องทั้งหมดที่เราเล่ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ <laughs> พวกเธอทำได้ดีมากเลย แต่ฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม อะไรล่ะครับ Tropical Fish ไหม เย้ ขอบคุณครับ จบ ขอบคุณที่รับชม